อย่าหลุดนะ
เออ
พร้อมไหม
โอเค
พร้อมนะเงียบแป๊บนึง
อ่ะรู้จักปตทไหมเอ่ย
รู้จักค่ะ
รู้จักยังไงเอ่ย
ไปเติมน้ำมันที่นั่นบ่อยค่ะ
อ๋อครับ แล้ว คิดยังไงถ้าพูดถึงปตทเนี่ยคิดยังไงเอ่ยปตทเป็นยังไงบ้างหรืออะไรเงี้ย
ชอบเวลาไปเติมน้ำมันแล้วเขาให้บริการดีอะค่ะเช็ดกระจกให้บริการพูดจาสุภาพค่ะ
อ๋อ ครับ แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเรามีอำนาจอยู่ในปตทเราจะทำอะไร
วันหนึ่งมีอำนาจ เพิ่มน้ำมันให้ลูกค้าเยอะๆในราคาที่ลดลง <laughs> หรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
จะได้เรียกลูกค้าดึงลูกค้ามาเยอะๆอะไรประมาณนี้
อ๋อครับผมอยากฝากอะไรถึงปตทบ้างเอ่ย
อยากฝากอะไรปกติการให้บริการเขาก็โอเคอยู่แล้วค่ะแต่อยากให้น้ำมันลดลงสักนิดนึงจะได้เข้าบริการบ่อยๆ <chuckles>